ใครจุดธูปอ่ะใครจุดธูปล่ะเราจุดธูปเหรอ
เดี๋ยวผมแวะไปร้านจินทอดแม่นะครับ
จินทอด
จินทอดจินทอดครับเออ
จินทอดป้าตือ
ถึงเป็นแค่แรงงานของนาย
เออเออแล้วสรุปทุกวันนี้ป้าตือแกทำแกทำงานอะไรใครรู้บ้าง ใครรู้บ้างว่าป้าตือทำงานอะไรอ่ะทุกคนอาทายมาสิป้าตือทำงานอะไร
เออ
เออ เปิดมาเอาละวันดีคืนดี
ฝันได้ยินเพลงนี้บ่อยมากเลย
เออแล้วเขาจะอย่างนี้ตลอดนะเขาต้องอย่างนี้ด้วยนะให้ดูเหนื่อยนิดนึง
นี่ครับ
ทุกคลิปต้องมีอันนี้นิดนึง ทุกคลิปต้องแบบอันนี้นิดนึงเออ นะคะถ้าไม่มีอันนี้ไม่ใช่ป้าตือนะป้าตือต้องมีอันนี้ด้วย
ต้องใส่เพลงอะไรนะ
เออให้ดูแบบเหมือนแบบผู้หญิงตัวเล็กตัวน้อย
ต้องใส่เพลงอะไรนะ ถึงเป็นแค่แรงงานของนาย
ไม่ เพลงเขามีตลอดเพลงเขามีตลอด
เอาเหรอ
แต่เอาเอาเอาโทรศัพท์มาดู
นี่ไงนี่ไง แต่ผมคือหัวใจของบ้านนี
เอ่
ต้องเพลงนี้เลย
อ ร้องไปก็แค่นั้นแหละป้าตือไม่ใช่ครูสลาเขาไม่ใช่ดันหล่อนไปเป็นนักร้องได้หรอก
ไม่ก็เห็นชอบเล่นเพลงนี้ไง
เออ
ปาดเหงื่อปาดอะไรบางครั้งก็เห็นเป็นรปภบ้างอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็
แล้วเหมือนมาก
จับกังอะไรบ้างเงี้ย <laughs> ป้าตือผู้รันทุกวงการเลยนะครับ
ขับวินขับวินด้วย
ขับวินเอามีวินด้วยเหรอเพื่อน
เออน้องลูกตือน้องลูกตือเขาขับวิน
<laughs>
เออ ทำไมอ่ะ
อ๋อ มีแอม
เป็น
ambassador กระเป๋าด้วยโอ้โห
เออถือกระเป๋า ถือกระเป๋าด้วย
สุดยอดเลย
น่ารักนะเป็นคนทำคอนเทนต์เก่งมาก
เออเก่งจริงฝัน
เก่งมาก
ยัง ยังแบบ อะไร
แล้วก็
เก่งมากเลยจริง
อืม ทุกคนไม่เคยเห็นหรอกฉันเคยเห็นมาแล้ว นี่โทรศัพท์อันนึงแล้วก็มีที่จิ้มนะคะ
ๆ
ทุกคนมึงไม่รู้นะว่าโทรศัพท์ iPhone สามารถมีที่จิ้มได้เหมือน Android ทุกคนไม่รู้แต่กูเพิ่งรู้เพราะว่ากู ไปหาแม่ตือ
<laughs>
แล้วก็ว่าแม่ตือเขาทำอะไรวะ
มีจะมีแว่นขยายด้วยไหมดู
เอาแม่ขยายเอาแม่ขยายนี่เอาไว้สำหรับส่องคอมเมนต์
เอาละ
เวลาอยู่บนที่นอนก็จะส่องคอมเมนต์อะไรสดแต่เดี๋ยวนี้ไม่เห็นเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นไลฟ์ TikTok ไม่ค่อยเจอเออเลยเอ้ยช่องใหม่เราไม่ได้ติดตามแกนี่หว่าเราต้องติดตามแก อันนี้มันช่องใหม่ว่าแล้วทำไมไม่ค่อยเห็นแม่ตือลืม
<laughs>
อันนี้มันช่องใหม่เรา เดี๋ยวเราติดตามก่อน ติดตามไว้ติดตามไว้ เดี๋ยวเราจะได้ไม่ใช่ติดตามไม่ได้อะไรหรอกเราจะได้ลอกอันนี้แกลอก
รอคอนเทนต์เหรอ
ลอกคอนเทนต์แก <laughs> ลอกคอนเทนต์ ลอกคอนเทนต์ก่อนทุกคนติดตามช่องนี้ให้ได้ให้ด้วยนะนี่เป็นช่องใหม่นะคะ ห้องนี้ช่องนี้ช่องใหม่สำหรับขายของ ช่องนี้ช่องใหม่โทรศัพท์อีกเครื่องเขาอยู่ไหนอะ เขาต้องเอามาสิเพราะว่าเขาสแกนจ่ายอันนี้ให้
อ๋อนี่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  นี่นี่นี่
ให้โรงแรม สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะเดี๋ยวอีกนิดนึงไปแล้วนะเพราะว่าปักตะกร้าไม่ได้ก็จะไม่อยู่แล้ว ดิฉันหลอกทุกคนให้มาฟังอันนู้นอันนี้เท่านั้นแหละ ดิฉันหลอกให้ทุกคน ใครตาม อะไรนะ ใครตามหาลองนี้แล้วรวยคืออะไร เธอแม่ตือก็พิมพ์อะไร ใครตามหา
อะไรนะ
ลองนี้แล้วรวยคืออะไร
คืออะไรอ่ะไหนพอเขาอ่านหน่อยใครตามหา รองนี้แล้วรวยคืออะไรอะครับ
น่าจะพิมพ์ผิด
ใครตาม
น่าจะพิมพ์ผิด อันนี้ไม่ใช่แว่น แว่นนี่โทรศัพท์ เอออันนี้ แล้วมีที่จิ้มอันนึงมีปากกาจิ้ม มีปากกาจิ้มนะ ใช้ iPhone แต่มีปากกาจิ้มนะ มีปากกาจิ้ม ใครตามหาห้องนี้แล้วรวย อ๋อ หมายถึงว่าถ้าตามหาช่อง ช่องป้าตือ
อ๋อ
อืม
ฟอร์ดตามตลอดเลยครับทุกวันนี้เห็น
ทุกคนไปกดติดตามช่องแม่ตือนะคะ เออนะ ช่องเราคนตามแสนหนึ่งแต่ไปบอกให้ให้คนอื่นไปตามช่องที่มีคนตามเป็นล้าน <laughs>
เอาช่องเก่าพี่แพรรี่ก็ตั้งสองล้านนี่สามล้าน
ทุกคนฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ ทุกคนฝากติดตาม อ๋อ เขาบอกช่องเราช่องลูก ช่องลูก
อ๋อช่องลูก
เป็นคุณแม่ที่ดีจริงๆ พี่แพรรี่คุณพุทธโพสต์สามนาทีตัวละครใหม่ใกล้ฉัน
เฮ้ย
เดี๋ยวคงมีอีกเยอะค่ะ ทุกคนเดี๋ยวคงมีอีกเยอะ ถ้าตำรวจเขาสืบแล้วเขาต้องสืบให้หมด ทุกคนเข้าใจประเด็นเปล่า พอมันประเด็น พอมันประเด็นมันขยายไปอ่ะ คนที่เกี่ยวข้องมันก็จะเพิ่มขึ้น แค่นั้นเอง ความหมายมันคือแค่นั้นนะ เวลาตามข่าวพวกหล่อนก็ต้องรู้ แต่ทุกที่ฉันว่าทุกคนก็รู้แหละ เวลาประเด็นมันขยายอ่ะ คนที่เกี่ยวข้องมันก็เพิ่มขึ้น ถึงเป็นแค่แรงงานของนาย แต่ตือเป็นหัวใจของบ้า
เอ้
น
ย
<laughs> ทุกคนเดี๋ยวจะไปแล้ว อีกยี่สิบนาทีไปแล้วนะ จะไปอาบน้ำ เห็นข่าวแล้วเครียด จะขายปลาอีกทีเมื่อไหร่ ป้าตือชิ้นทอดสาขาเขมรเปิดตัวเมื่อไหร่ <laughs> ดูแล้วเป็นสิบ สิบคนค่ะ อ่ะ ตามตามแบบเงียบๆไปนะทุกคน แล้วก็วางใจเป็นกลาง ทุกคนต้องทำแบบที่ดิฉันบอกนะ ว่าเวลาคุณตามอะไรพวกนี้คุณต้องทำใจเป็นกลาง คือ ช่วงนี้เห็นลูกมีความสุขชื่นใจมากมากเลยคนนึงเขาบอกเห็นเรามีความสุข
จริงเหรอครับ
นอนคนเดียวมันก็เหงาหน่อยนะแม่
เอ้า
นอนคนเดียวมันก็เหงาหน่อยนะ
แม่ก็มีแฟนนะ
<laughs>
แต่แต่ฟอร์ดไม่ชินเลยอ่ะฟอร์ดเห็นฟอร์ดอยู่กับแม่ตือตอนนั้นแม่ตือเป็นคนเรียบร้อยมากล่าสุดฟอร์ดเห็นไปถือไมค์ด่า
หนู อืม อะไร <laughs> เดี๋ยวเฟซเหรอ
<laughs> ในรายการอะไรไม่รู้
อืม
มีหลายอันเลย
ป้าไม่ชอบเขา ป้าไม่ชอบเขาเลย ป้าไม่ชอบทุกอย่างในชีวิตเขาค่ะ
อะไรครับ
<laughs> อยากไปแบบเป็นแบบ เราอยากไปแบบ
ทำไมอ่ะ
อยากไปแบบอยู่ในรายการรายการหนึ่งแล้วอยู่ฝั่งตรงข้ามกับแม่ตืออะ
อืม โอ้
อยากมี feeling แบบ
จะทะเลาะกับแม่ตือเหรอ
ใช่อยากมี feeling แบบทะเลาะกับแม่ตืออะ
เอาดี
จริง มันดูแบบมันคือมันคือที่สุดของชีวิตนะ ถ้าเราได้ทะเลาะกับแม่ตืออะ
ๆอย่าเลย
เราอยากเห็นเราอยากโดนแม่ตือวีนไง
อย่าเลย
เราอยากโดนแม่ตือวีนอะ มันคือที่สุดของชีวิตนะ เออ ดู The Face จริงๆ รอดูแม่ตือ เออ เออ
อืม
ป้าตือไม่ใช่ที่สุดค่ะ ยูก็ไม่ใช่ที่สุดเหมือนกัน ป้าตือไม่ใช่ที่สุดค่ะ ยูก็ไม่ใช่ที่สุดเหมือนกัน
ไป The Face ค่ะ เอาพี่ไปที่สมัครได้ปะ
อะไร
พี่ไปที่สมัครได้ปะ
เขาแข่งอะไรอ่ะ
The Face Men Thailand
พรุ่งนี้เจอกันที่ช่องสามโหนกระแส เอาจริงๆ พรุ่งนี้อ่ะหนูอ่ะต้องออกโหนนะ
จริงๆอืม
แต่
มาส่งแฟนนะครับ
ไม่ได้อยู่กรุงเทพ <laughs> เพราะแม่ตือพูดเหมือนรู้ เออ ให้คนอื่นเขาไปบ้างเถอะค่ะ ให้คนอื่นเขาไปบ้างเถอะ
ถ้าสมมุติป้าตือไปออกโหนกระแสได้ปะ พี่แพรรี่
ถามว่าเขาอยากไปหรือเปล่าก่อน
ทำไมอ่ะ
มันไม่ใช่รายการที่ทุกคนอยากไปนะ โหนกระแสนะ
ป้าตือก็พูดเก่งไง
ทั้งคู่เป็นแฟนกันเหรอ
อุ้ย
ไปรายการอื่นที่มันเจอกันแล้วมันสนุกเถอะ อย่าไปโหนกระแสเลยจริงๆ
อย่าเลยลูกเอา
เออ ไปรายการอะไรอะรายการทอล์กโชว์รายการเกมโชว์
ทอล์กโชว์
รายการอะไรเหอะ เออ อย่าไป อย่าไปเจอกันในโหนเลย ขอร้องเถอะ มันไม่ใช่รายการสนุกนะ
แต่พี่แพรรี่ไปสนุกทุกเทปเลยนะ
ไม่สนุกไม่สนุก
โหคนดูเยอะนะเนี่ย
บอกเขาติดตามช่องนี้หน่อย
ฝากติดตามช่องใหม่หน่อยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผู้ติดตามหนึ่งล้านเมื่อไหร่เดี๋ยวไปเจอป้าตือให้ดูเลยครับ
<laughs> โหดหลอนน่ะ อืม แม่ตือคิดยังไงกับเด็กผู้ชายคนนี้คะ
แม่ตือเคยบอกว่ารักลูกฉันให้มากๆนะเนี่ยแม่ตือเคยขอมาตอนนั้นอ่ะจำได้ไหมพี่แพรรี่เนี่ยฟอร์ดพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับ
ไม่ทราบค่ะ ไม่ทราบว่าพรุ่งนี้มีใครบ้างพอดี ไม่ได้อยู่ค่ะ ก็เลยไม่ได้ไปแต่ได้แต่ได้
คนขยัน
เออ
เออ
แอบติดสินบนอะไรแม่ฉันหรือเปล่า
ไม่มีแม่แม่ตือบอกว่าเนี่ยรักลูกชายมากๆนะจำได้ไหมตอนแรกๆอ่ะเนี่ยอยู่มาสามปีแล้วนะครับแม่
เออ
เออ เป็นเด็กดีครับผม
อะไรนะ ห้ามพูดว่าอะไรนะ
ห้ามพูดว่า
ไม่รัก
ห้ามพูดว่าไม่รัก
เออ
อืม รักนะอย่างเงี้ยต้องพูดว่ารักนะตลอด
<laughs> แม่ตือก็เทสมาดีค่ะ
ใช่แม่ตือสอนตั้งแต่แรกๆเลยครับ ไหนว่าน้องไปเรียนอเมริกาคะอ๋อ เปล่าครับ
โหไม่น่ากลัวนะคะพิธีกรก็หล่อแต่ทำไมคนไม่อยากไป <laughs> หล่อนไปเลยค่ะฉันให้หล่อนไปเลยค่ะพรุ่งนี้ไปไปโหนแทนเลยไป ตอบคำถามไม่ได้ก็ตายคาเก้าอี้เลยนะครับบอกให้
จี้ด้วยนะ โดนจี้ด้วยนะ
จีเลยนะอืม อ่ะ เนี่ย รูปใคร หมอบีตอบมาแล้วกันนะเพื่อความเป็นธรรม เพื่อความเป็นธรรมของหมอบีนะ ตอบมาแล้วกันอ่ะผมจะยังไม่พูดนะ
เอ้ย
ว่าเป็นรูปใครอ่ะแต่ว่ามีข่าวมาแล้วนะ มีหลักฐานนะผมมีหลักฐานนะ อ่ะคุณอ้างจริงหรือเปล่าในรั้วในวัง ยังไง อ่ะผมให้คุณชี้แจงก็แล้วกัน อ่ะคุณไม่มาโหนกระแสก็ได้นะคุณจะไปคุยกับมดดำก็ได้
เออ
นะมดดำก็น้องผม นะผมก็ไม่ว่า
เอ้ยเขาก็หวานเหมือนกัน ยังอยู่วะ
อ๋อพี่
ยังอยู่ไหมครับยังอยู่ไหมครับไม่ใช่หนวด
พี่หนวดอ่ะ พี่หนวดพี่หนวดน่ารัก
เออ
แล้วพี่หนวดเขามีอะไรเนี่ย อันนี้เขาพาคนแก่ข้ามถนนเหรอ
โอ้ย ผมไม่เกี่ยวนะ
อันนี้เขาทำจิตอาสาเหรอ
ผมไม่เกี่ยวนะ
อันนี้พี่หนวดเขาทำจิตอาสาเหรอคะ เขาพาคนแก่ข้ามถนน
ผมไม่เกี่ยวนะ ผมไม่เกี่ยว
อะไรอะเขาทำจิตอาสาเหรอ เขาทำแคมเปญเหรอ
แค่เป็นอะไรอ่ะ
จิตอาสาไง
ผมไม่เกี่ยวนะ
พาคนแก่ อุ้ย มึงพิมพ์แรงนะมึงบอกพามึงบอกพาพ่อเที่ยวอ่ะ
เอ้ยใครพูด
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้
ผิดมาตราสองจุดสี่เลยนะเห็นไหม
เออ
พี่เวลลี่โดนนะ
อุ้ยเสื้อเก๋มากอะดูกระดุมข้างหลัง
เฮ้ย
เธอเธอดูเสื้อแม่ตือฉัน เสื้อมีกระดุมอยู่ข้างหลัง
เอาแฟชั่นไง
อ๋อแฟชั่นสายแฟนนะ
แฟชั่นแฟชั่น
เออนี่
พี่เวลลี่แกงอ่ะ
หล่อนก็ไม่เปิดให้ฉันดูโอ๊ตให้แบบนี้โอเคแต่หล่อนไปเปิดตอนหยุดตอนข้ามถนนนั่นหมายความว่าไง
ฝากก็แฟนไง แฟน
เออไปทุกที่เออเนี่ยแล้วหล่อนมาหยุดตรงนี้ทำไม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราทำคอนเทนต์นี้ตามเลยนะ
ไม่เอาหรอกทำ
เอาเหรอ
จูงมือข้ามถนน
เอา
บอกว่าพาคุณตาเดินเล่น มึงอย่าไปพูดไม่ตือนะ มึงรู้จักป้าตือหรือเปล่า ป้าตือ ชื่อเต็มๆคือป้าตือ อะไรวะเขาชื่ออะไรวะ สมบัติสละอะไร พิมพ์ดิ มึงรู้จักป้าตือหรือเปล่าป้าตือเขาไม่ใช่เพื่อนเล่นพวกหล่อนนะ อย่าว่าแฟนบาปนะดู เออ
สมบัติธีระสาโรจน์
เออ ป้าตือสมบัติธีรสารโรจน์นะ ไม่ใช่พวกเล่นของพวกหล่อนนะ เออ ให้เกียรติด้วย นะอย่ามาพิมพ์กันอย่างนี้ ป้าตือเรียกปิงลี่มาหยิกเลย
จบการศึกษาด้านสถาปัตยกรรมศาสตร์
อืม ยังไม่นอนเหรอยังค่ะ
โอ้สุดยอดเลย
เห็นอาจารย์ปันเทพพบยังคะเรื่องโดน สูงใหญ่เกาหลีใต้
อุ้ยคำค้นหามันเป็นอย่างเงี้ย
<laughs> อีฟอร์ด
เอามันขึ้นจริงๆพี่แพรรี่
ทุกคนแล้วมันดูในฟอร์ดมันไปดูอ่ะแล้วมันขึ้นคำค้นหา ป้าตือเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ก็มันขึ้นจริงๆไงผมไม่ได้แกล้งนะผมไม่ได้แกล้งไม่มันขึ้นจริงๆอะฟอร์ดฟอร์ดมีหลักฐานได้อะ
แล้วหล่อนมานั่งแอบยิ้มทำไมตรงข้างหลังแล้วหล่อนนั่งแอบยิ้มทำไม
พี่แพรรี่เดี๋ยวเดี๋ยวฟอร์ดโดนว่าเดี๋ยวฟอร์ดโดนว่า
มันขึ้นว่าไงนะ มันขึ้นว่าไงนะ
ทอมฮะเนี่ยเห็นไหมทอมฮะ
มันขึ้นว่า
มันขึ้นว่าป้าตือเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เนี่ย
นี่ไง เดี๋ยวฟอร์ดโดนด่า
โดนด่าเลยเออไม่รู้จักเด็กจากผู้ใหญ่ ป้าตือเป็นเป็นเออเขาก็พูดฮะอยู่ตลอด
นะฮะ
เออไม่รู้ฟอร์ดยืมมือแพรรี่ เออ <laughs> ไม่เป็นไรเขาเป็นลูกชายลูกชายแม่ตือ
ตลกดี
เออ
นะ เดี๋ยวฟอร์ดโดนว่า
แม่ดู แม่ดูสิเออเดี๋ยวเจอแม่ตือให้แม่ตือจัดการ ว่าบอสหัวเราะนำไปแล้วอะไรมิวกี้จะไม่ได้หัวเราะสักหน่อยก็อีฟอร์ดมันไปกดค้นหามันจะกดค้นหาชื่อแม่ตือนั่นแหละ
ฟอร์ดหาชื่อแต่มันขึ้นอันนี้ไง
แล้วคำค้นหามันขึ้น
อุ้ย อุ้ยขึ้นจนกระทั่งอันนี้นะ สามีอะไรเงี้ย เนี่ย
พอพอ
เอาละ
ไปเที่ยว search หาข้อมูลส่วนตัวคนอื่น
มันขึ้นนะครับใน Google เพราะว่าเราเป็นคนมีชื่อเสียง
ใช่เราเป็นคนมีชื่อเสียงนะคะจะมีประวัติอยู่ใน Google จะมีประวัติอยู่ใน Google ค่ะ เนี่ยเห็นไหมเจอแม่ตือทีไรมีแต่ขนาดนี้ไม่ได้เจอกันตัวจริงตัวเป็นๆนะขนาดเจอกันใน เจอกันในไลฟ์ยังมีเสียงหัวเราะทุกคน ยังมีเสียงหัวเราะเลยเอาคิดดู ถ้าเจอกันนี่ไม่ต้องพูดถึง จริง ไปแล้วทุกคน แม่ตือหนูไปแล้วนะคะ แม่ตือสวัสดีนะคะขอบคุณที่เข้ามา เข้ามาจอยกับลูกสาวคนนี้อ่ะสวัสดีลาคุณแม่
สวัสดีครับแม่ตือ
Good night นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Good night นะคะแม่ตือ Good night ค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ช่วยอุดหนุนสินค้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนนะคะขอบคุณแม่ตือค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย